เอาทัก่ายสบายดีท่านผู้สมเบดทุกคนเนมื้อนี้ไอ้น้องเฮาพากันมาเลาะยิงนกยิงหอกนี่เเกียมสิเข้าปาอือเข้าปาลองปืนเบียปืนเบิงแปลงปืนดีๆเนาะเราจึงเข้าปาเพื่อว่าสิมีรุ่นเนาะ

เนี่ยบ้าเชฟเชฟเชฟมูเชฟ玻璃จานเนี่ยติดตามมึงได้พี่น้องได้ไปลยิงนกิงห้องได้พี่น้องได้ติดตามผลงานได้พี่น้องได้เนี่ยชีพอชีกระสุนโอชีเนี่ยลิจ้าโนนู้ชัาเชียจใช้ท่อจน กระสุนตัวนั้นตัวนึงนเยนะคูเดียวชปะนห้าสเมตรได้ดีนะอะไเห้าสิบเมตรเด็กน้องเด้ น,นี่ได้พี่น้องได้สองนัดเขาหูเดียวเด้อตัวนี้เนาะนัดที่หนึ่งเขาอยู่นี่นะัดสองนัดเขาหูเดียวนี่นติดตามบึงหิ่งหิ่งเติมเด้อระยะห้าสิบเมตรนะพี่น้องเนาะเทียวมเมกซีนเนด้อห้านัดเนาะตัวนี้ห้านัดเนาะห้านัดหรือหกนัดตัวนี้ อันั้เลยติบักกรงกองนี่ตัวนี้ระยะ100เมตรเด้อพี่น้องติดตามเบิ่งว่าเฮาสิยิง100เมตรสิเป็นเอาได้เนาะตัวนี้ระยะ50เมตรวนี้ตัวชเจ้าแม่เนาะตัวชเจ้าแม่เทียอีปแม่นสิดตัวเนตักกะจิมวม ใส่นี่ยจี้จมแม่เนี่ยมาใช้ใช้เนี่ยฉีบอตาเป้ตัวหนาตัวนุ่มนะนี่เด้อไปยิงกระห้องมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้ประมาณจักรโตเออตัวนี้เขาเผาหมดเลยเนาะพี่น้องตัวหนึ่ง นี่สามคนครบแล้วโตเลยเวยอยู่เท่างนี้เพี่น้องเนาะไปตัวนารอเนะกูตี้นาะต่อยประมาณยโอจวตัวเก่าตัวเด่นเนะมโนเป็นหมบตัวปุท่ามอสเยอะนี่โตจุนาอยนานาะก้นนะจนกนโตเยอคนนเธอ nó luo ho một cái bè bè tuột một cái ứng cái nè tuột phong nè luo ho hành nó bè à em đưa sao cái bè em có tuột không cái nó lau nó nó à hành mình nó huế nữa chỉ tí

chúng nó lại ta nữa nhở lại ta bếp lâu tôi lại chua tôi tôi chua gần hết món này ba xe sai tạt kỳ xe tôi tao một xin nữa ba xe này tạt kỳ nhá theo dõi đây và mưa chỉ sẽ đây nó cái hoa đây phiền nọ ít bưng mưa ướt đây phiền nhớ rồi nè trồng sẽ ừ. sẽ ừ. nè trồng nhà trồng sẽ nè chùa có chùa cao cao từ nó tôi <laughs> nè tại khi nói chẳng mấy tôi chùa cao cao từ nó tôi nè chùa nó cái tí nè chùa cao cao nó nè chuột cao cái tí nè Tụt Tụt thả nỉ để phía nó ra, thả nỉ hóng để phía mặt phí để ngay nhìn bộ, thả mũi ngay nhìn cao tí 那你别弄，他你。